คืนนี้เป็นคืนสรุปมหาปฏิปทานสูตรในได้ากายานุปัสนามหาสติปัฏฐานความจริงเราศึกษากันมาแล้วห้ายอย่างหนึ่งอนาป,า,ปานสติกมามฐานกำหนดรูลมให้ใจเขาออกสองอิติยาบท กำหนดกำหนดรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายสามสัมปัธิญะกำหนดรู้การคู่ไปเหลียวหน้าเหลียวหลังรู้อาการกินาการเดินอาการนอนจะทำอะไรก็รู้อยู่ทั้งหมดสี่ปริกูลพิจารณาอาการสามลิบสองของร่างกายว่าเป็นของสุขรก ห้าธาตุสี่พิจารณาว่าธาตุร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเต็มไปด้วยความสุขริ์หกนวสศีที่เรียกกันว่าป่าช้าก้าที่ตั้งพิจารณาสราสบศพคือคนตายแล้ววันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวัน นี่เป็นอันว่าเราเรียนกันมาจริงๆหกขั้นด้วยการศึกษาหกขั้นนี้ถ้าจะว่ากันไปถึงนักปฏิบัติจริงๆที่ท่านเป็นอรหันต์กันแล้วนี่ท่านปตาจาราเทรีท่านศึกษาเท่าเราหรือเปล่า ท่านได้รับคำแนะนำจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภักดินิดูกระน้องหญิงเธอจะร้องไห้ไปทำไมถึงพ่อตายแม่ตายพี่ตายผัวตายลูกตายอาการที่ต้องพัดพรากจากคนรักคนชอบใจแบบนี้ต้้าตาที่จะเหล่าเท่าหลังไหล,ลมาเพราะอาศัยความตายเป็นเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกในเชษทรงเปรียบเทียบว่าน้ำตาของเจ้ามันจะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ระชาติหนึ่งอาจจะไหลลงมาไม่ถึงขันแต่การเกิดของคนกับหนึ่งมันเกิดหลายวาระแล้วการเกิดของเราจริงๆก็นับเป็นหลายๆเรียนว่าแหม หลายหลายอาสองไขยกับกว่าจะเริ่มตนเป็นคนดีได้มันเป็นคนเลวมามากกว่าคนดีในการที่จะมีวาสนามารมีเป็นสาวกภูมิได้อย่างท่านปตาจาราเทรีตัวเริ่มมาเป็นคนดีมาถึงหนึ่งอสองไขยกำไรแสงกับอสองไขยเนี่ยมันไขคงกลับนับไม่ได้ นับไปนับมานับปาน,นับไปนับไม่ทนเรียกว่าหนึ่งอสองไขะสองอสองไขยอะไรก็ตามแล้วก็มีกำไรอีกแสงกลับก็เพียงแค่กลับเดียวก็เกิดกันด้หลายหนเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้างอาการพัดพลาจากของรักของชอบใจสัตว์มันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันสัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์คําว่าสัตว์ก็คือคนก็หมายความไอ้คนที่ทําความชั่วน่ะตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างแล้วก็คลานมหาสเตรัจฉานบ้างนี่ก็คือสัตว์ก็คือคนนี่คําว่าคนก็คือสัตว์ก็หมายว่าคนก็มาจากสัตว์และคนก็เคยเป็นสัตว์เดรัจฉานมาก่อน มีสัตว์ใดใช้กับคนคย่อมมีความปรารถนาเสมอกันต้องการอยู่ดีกินดีมีความสุขไม่ต้องการให้ใครมากุมเหงกำเนงร้ายเหมือนกันไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเหมือนกันนี่เป็นอันว่าคนกับสัตว์มีความรู้สึกเท่ากันอ้นี้ผมพูดเรือร่องอะไรพูดมาเรืร่อยไปละมั้ง ไ่ยพูดให้เข้าใจแต่ว่ามันคงจะไม่เข้าเรื่องเป็นอนุว่าพัฒนานดะ้านการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีแต่ว่าความรู้สึกในจิตจิตท,ที่เข้าไปเสียงสิทธิ์ใน,ในกายมันเป็นจิตของคนที่เขาเรียกว่าสัตว์มีความปรารถนาน้อยกว่าคนความจริงมันไม่จริงสัตว์มีสภาพเหมือนกับคนถูกขัง ที่จำกัดเขียดให้อยู่คือจิตมันเป็นจิตของคนมีความปรารถนาเท่าคนแต่สภาพมันเป็นสัตว์เขาก็เลยจำกัดเขียดให้อยู่ด้วยอำนาจของอกุุลกรรมที่ตนทำไว้ีนการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีการหลั่งไหลน้ำตาออกมาจากการพัดพลาดจากขอและขอชอบใจ แต่ละคราวถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่อบ,อบอ่อยๆเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ากล่าวว่าน้ำตาของเธอถ้าจะเก็บไว้มันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ฉะนั้นขอน้องหญิงจรงระงับความโศกเียเถิดนี่ท่านฟังธรรมะเพียงนิดเดียวเท่านี้ท่านก็ระงับความโศก ต่อไปบทเป็นนางบิสุณีฟังวัรมเทศนาเรื่องขันห้าเล็กน้อยแล้วก็ต่อมากลับมาถึงที่อยู่เอาน้ำล้างเท้าลาดไปน้ำไหลไปนิดหนึ่งลาดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุดลาดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุดท่านเราคิดว่าชีวิตของคน อาจจะตายในปฐมวัยก็ได้ไม่มัดในมัชชิมาวัยก็ได้ในปัจฉิมวัยก็ได้คือตายระหว่างความเป็นเด็กหรือคนกลางคนหรือว่าคนแก่ก็ได้เหมือนกันมันก็ตายจะตายเวลาไหนก็ตามขึ้นชีวิร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ควรจะยึดถือมันเพราะว่าผลยึดถือมันก็เกิดความทุกข์เปล่า เพียงเท่านี้ท่านก็เป็น,ปรนพระอาหานต์แล้วทรงพระไตรปิฎกถ้าเราจะมาเทียบกับการศึกษาของพวกเรานี่พวกเรานี่น่ากรัวความรู้ล้นดีไม่ดีต้องเหล็กพืชมาขึงผงเกรงว่าผงจะแตกเหมือนกับท่านท่านหนึ่งในเรื่องของราวของพระสูตรแต่ยังไม่พูดรือถึงท่าน ี่ความจริงถ้าเราศึกษากันมาจริงๆด้วยความตั้งใจฟังและปฏิบัติอาศัยกําลังใจมั่นคงมีกําลังบารมีสิบครบมีจรณะสิบห้าครบมีบาสบที่บาทสี่ครบเพียงแค่ศึกษาอนนาปาอย่างเดียว พิริยาบทอย่างเดียวสัมปัญญะปเดกูลท่าสีนาวสีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเราก็เป็นพระอรหันได้เพราะว่าท่านสอนมาทางสมถะละวิปัสนาตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านตัวท่านเองท่านังหลายถามใจของท่านว่าเวลานี้อารมณ์จิตของท่านตั้งอยู่ในจุดไหน สั้งจุดในช่วงของชานโลกีหรือว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าท่านทั้งหลายกำลังเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษที่ใช้อะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรติดใจยอยู่เลยที่พระพุทธเจ้าดอนสอนว่าไม่ร่างกายภายในก็ดีร่างกายภายนอกก็ดี มันก็มีความเสื่อมขึ้นแล้วก็มีก็มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปท่านงหลายโจงอย่าสนใจในร่างกายเมื่อเห็นก็สักตะวันเห็นเมื่ออาศัยอยู่ก็รู้รู้อยู่ว่าเราอาศัยอยู่จงไม่ยึดถือในร่างกายและไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในในโลกนี้อารมณ์นี้มันกล้องอยู่ในจิตของท่านหรือเปลา่า แล้วท่านก็พยายามละร่างกายละความเป็นมาและความยุ่งยากของชีวิตความจุกจิกของจิตของท่านเอกมันมีอยู่มันละหรือเปล่าหรือว่าอย่างยึดนั่นยึดนี่อันนี้ดีไม่พอหนอนดีไม่พอหนนไม่เหมาะสําหรับฉันอันนี้ไม่ดีอะไรพวกนี้เป็นตน้นยังมีอยู่ไหม ทั้งมีอยู่ก็ชื่อว่าท่านยังเป็นปุตุชนคนที่ยังหนานแน่นไปด้วยกิเลสคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ผมนำมาสอนไม่ได้เกิดประโยชน์กับท่านเลยไม่มีเลยท่านเราก็เป็นโมฆะบุรุษคำว่าโมฆะบุรุษโมฆะสตรีก็เป็นผู้เปล่าเป็นผู้ไร้ไประโยชน์ เกิดมาเสียชาติเกิดเกิดเป็นคนแล้วก็ต้องกลับไปลงอเวจีใหม่เพราะว่าหูฟังธรรมะอยู่ทั้งวันวันละสี่ครั้งแต่ว่าทำจิตใจให้ใสสะอาดจากกินเล็ดไม่ได้สนิดไหนดินแดนที่พึงต้องไปก็คืออเวจีมหานรก ทำไมจึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าหูมันหนาเกินไปใจมันหนาเกินไปจนทั้งบุญเข้าซึมก็ไ,ไม่ได้มันไหลมาตั้งวันละสี่ครั้งแต่ยังไม่สามารถจะระคายแม้แต่ผิวหนังให้เป็นปุถุชนคนดีไม่ได้ก็ไปเอาเวจีตอนนี้สำหรับคนดีมีอยู่นี่ผมไม่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านทั้งหมดไม่ดีหรอกนะ สมมติว่าท่านบรรจุมันลงธรรมะลงไปไม่ได้ด้ความจริงมหาธิปฐานนสูตรนี่เราก็มีตำรา,าดูสอนก็สอนกันมานี่เราก็มาเข้าต้นกันเป็นวาระที่สามปตาจาราเทรีท่านฟังนิดเดียวท่านเป็นอราหารันนี่เราวนกันมาวนกันไปเรื่องนี้พานในพูดกันทุกวันปีสามเล่าหกที่ห้าวันบางทีพูดเกินกว่าน,นั้นอีก พูดกันมาเป็นปีๆจิตใจของท่านหลายจับไม่ได้บ้างหรือเปล่าเอาละเป็นเรื่องของท่านขึ้นชื่อว่าคนจะชั่วแล้วขึ้นชื่อว่าคนจะดีไม่มีใครสร้างให้ได้ต้องเป็นเรื่องของตัวเองตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โมฆคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อเราฝึกฝนตนของตนเราดีแล้วใส่เราแล้ย่อมจะได้ที่พึ่งอวมงคลพึงได้โดยยากเป็นอันว่าจะดีหรือชั่วมาอยู่ที่ตัวของท่านแต่ถ้าว่าชั่วเกินไปสำนักนี้ก็ไม่ต้องการท่านเหมือนกัน แล้วมาเราก็มาสรุปว่านาปานุสติกมาฐานพระพุทธเจ้าให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกอันนี้มันทํพฟ้อมกันไปเลยที่เราศึกษาศึกษาก็มาทีละขั้นละขั้นผมก็ว่าตามแบบแต่เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาทำร้องกันอนาปาโลสติกรรมาฐานกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นการระงับอารมณ์อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่สำหรับอิริยาบถขณะที่เราใช้ลมให้ใจเขาออกอยู่นั่นเองเราจะเราจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะเดินไปขา้างหน้าจะเดินไปขา้ปขางหลังจะทำอะไรอยู่ในด้านอิริยาบถต,ตา่างๆเรารู้หมดว่าขณะนี้เราเดิขนขณะนี้เรานันา่งขณะนี้เรานอขนขณะนี้เราทำอะไรอยู่ในอิริยาบถท,ที่การทำเรารู้ก็เป็นการทรงสติสัมปชัญญะ เอาอนาปาเป็นตัวคุมเมือ่อนาปามีทำให้จิตทรงตรัวคือกำหนดรู้ลมห้ใจเขาออกทั้งนี้พราะว่าลมหาใจมัละเอียดเราก็จะต้องเอาใจเขา้าไปคอยจับให้มารู้มันอยู่ว่าเวลานีาา้ให้ใจเข้าเวลานีาา้ให้ใจออกแล้วเฉพาะอนาปานุสติอย่างเดียวพระพุทธเจ้าก็สอนนี้พาสนาญานไม่ด้วย ทรงรับรองว่าอนาปานุสติอย่างเดียวถ้าทรงตัวก็ใช้ปัญญาเข้าถึงไมิพานได้ที่ได้กล่าวว่าจงรู้ความเกิดขึ้นในกายภายนอกรู้ความเกิดขึ้นในกายภายในรู้ความเกิดขึ้นแ้วเสื่อมไปทั้งกายกายภายในและกายภายนอก ม่ร่างกายนี้เราเห็นก็สัจตวเห็นรู้ก็สัแตว่ารู้อาศัยอยู่สัจตว่าอาศัยเราไม่ยึดถือร่างกายไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เป็นตัวปลดขันห้าถ้าปลดกันห้าได้ก็เป็นอหรนหนันต์แนนาปานุสติอย่างเดียวท่านก็สอนท่านก็สอนทุกอย่างเหมือนกันว่าจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจได้เลยเป็นอหรหันต์ทั้งหมด นี่มารวมนิยมอาการปฏิบัติกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกเราก็ทำพร้อมกับรู้กายเคลื่อนไปนนก็เรียบบทแล้วก็พร้อมกับการรับรู้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำเป็นสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสม,มอว่าทำอะไรไปแล้วทำอะไรผิดหรือทำอะไรถูกแล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องรู้ปฏิกรดยสนญสัญญ เพื่อการสามสสองหองร่างกายร่างกายทุกส่วนเต็มไปด้วยความสขกปรกเต็มไปด้วยความโสโครกเป็นของไม่น่ารักไม่น่าปรารถนาไม่น่าพึงใจนืก็รู้ว่าร่างกายของเราทั้งหมดประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุบินธาตุลมธาตุไฟเป็นสภาวะสุขกปรกนื้ก็รู้ว่าร่างกายของเรานี้มีสภาพเป็รซาศพที่เราทิ้งไ้แล้วในป่าช้า ที่ตายมาแล้ววันหนึ่งหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันมีสีเขียวมีอาการเกร็งแล้วก็มีสีเขียวมีตัวเย็นชืดหน้าเข้าขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลต่อไปร่างกายสุดโทนน้ำเหลืองไหลไปหมดเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วต่อไปหนังก็หายไปเหลือแต่กระดูกก็เส้นเอ็นรัดรึง เส้นเอ็นหายไปเหลือแต่โครงกระดูกเฉยๆต่อไปโครงกระดูกก็หมดไปมีการปฏิบัติในมหาสติในกายานุปัสสนามหาสติวัฏฐานนี่เขาปฏิบัติจัแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งไล่เบี้ยที่ระอย่งางละอย่งางละอย่งางรรมนาปานุสติให้ได้ถิ้งชานชสาี่เสียก่อน แล้วก็โยนนาปานุสติทิ้งไปมาจับอิริยาบถอิริยาบถพอรู้มั่งแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วมาจับสัมปชัญญะสัมปชัญญะพอจะเข้างตัวแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับปริกูลปริกูลพอเข้าตัวดีโยนทิ้งไปมาจับธาตุสีธาตุสีข้าอตัวดีโยนทิ้งไปมาจับทวาศี ถ้าปฏิบัติอย่างนี้อีกอกี่โกดแสนชาติมันก็ไม่ได้อะไรเลยไม่มีทางได้ทางที่ได้จร,จริงๆเขาปฏิบัติรวมคือรวมกันคราวเดียวอน,นาปานุสติกมรมฐานยืนตัวสรงขวยัยเป็นการระงับนิวรห้าประการเรื่องนิวรนี่ในมหาปฏิปฐานนสรทมะริพูด์ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันในเมื่อท่านงหลายยังทรงอ,งอารมณ์อยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานนิวรณ์ที่ไหนแล้วมันจะมากินใจหรือว่าท่านละมัตตวังริยาบทของท่านท่านเดินไปข้หนห้าถอยมาตองหลังท่านกําลังจะนั่งถึงกําลังจะทําอะไรท่านรู้อยู่ในด้านอริยาบท การเคลื um right, o, so isch, so ่อนไหวทั quiero, ้งหมดเรายู้ร so ู ah, ้อยู่มีสติสมัยยะสมัชัญญะควบคุมมันเป็นตัวสตินี่เป็นตัวสมถาภาวนาที่กล่าวมาในเมื่อจิตติมันทรงอยู่อย่างนี้นิวรมันจะกินใจได้ยังไงสามัญชญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าการกระทําอย่างนี้ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างมันเป็นการควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดี มันไม่ดีทิ้งถ้าดีทำอย่าสร้างความจุกจิกใจอย่าเป็นคนมีภาระมากอย่าติดในโลกธรรมำสัมปชัญญะรู้ตัวรู้ดีรู้ชั่วรู้กิจที่ควรไม่ควรน้วปฏิกระบับรู้สภาพของโลกทั้งหมดว่ามันเต็มไปด้วยความสุขรรก न न ั้งร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นราวัตถุธาตุทั้งหมดมันไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกตามที่อธิบายมาแล้วแล้ธาตุร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟกระจายออกไปเป็นอย่างๆพิจารณาว่ามันเป็นของสกปรกน้ว่าสีพิจารณาเห็นเป็นสากสกเอาสิ นี่ท่านทําพร้อมกันไปนะไม่ใช่ไปทําทีละอย่างให้ใจมันทรงความเป็นเอกกัตารมมีอารมณ์เป็นหนึ่งจิตจะเริ่มเป็นสุขนิวอนห้าบรคการไม่ได้เข้ามายุ่งกับจิตจริตทบบรคการไม่เกี่ยวข้อง มหาสติประธานสูตรเป็นสายของสุขวิปัสสโกโดยเฉพาะทำแบบง่ายๆรักษาอารมณ์ใจอย่างนี้ทั้งหกประการให้ทรงตัวอยู่ตลอดวันทำได้ไหมถ้าบอกว่าทำไม่ได้ผมก็ไม่ตำหนิว่าท่านชั่วเพราะวันชั่วอยู่แล้วไม่ต้องตำหนิ คนดีชั่วอยู่แล้วไม่มีใครท้าตำหนิว่าชั่วถ้าคนดีไปทำชั่วนี่น่าตำหนิทำไมจึจตำหนิเพราะว่าของปกตินี้เราสามารถเห็นได้วยตารู้ไ,ได้ด้วยแต้มนาาปัญญาซส,สามของเราไม่ต้องเป็นญาดีมันก็รู้ตามความเป็นจริงได้แล้วว่าท่านนั้นหลายคิดเป็นแลเปล่า นี่หกอย่างนี้แต่และอย่างทําได้เก่งอย่างเดียวเป็นอราหันต์หมดตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงมารวบรวมสรุปในตอนท้ายว่าท่านเพิ่งเห็นกายในกายคือร่างกายของเราเองมันมีสภาพเต็มไปด้วยความสปกปรกมีสภาพไม่มีการไม่ทรงตัว เห็นกายนอกกายคือกายของบุคคลอื่นมันเต็มไปวรความสุขรกมีกายไม่สองตัวมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปก่อนที่มันจะเสื่อมขณะที่มันเกิดมันก็เต็มบรความสุขรกในปฏิกระบับพิจารณาที่าอาการสาสิบสองตั้งแต่เบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาเึงหน้าฝ่าเท้า เบื้องล่างตั้งดาวฟาเท้าึ้นไปถึงปลายผมทุกจุดนี้ไม่มีอะไรเป็นที่นิยมเพราะมันเป็นขอสกปร,รกเคยคิดกันบ้างไหมรับฟังกันมากแบบฉบับมีอยู่ที่แนะนำไปนี่ถ้าว่าจะไม่ได้ไปซื้อคเศษที่สรานวราช ถ้าไม่เสียสตางซะบ้างมันเอาดีก็ไม่ได้หรอกเวลาสอนนะสอนฟรีคือไม่จำบางทีก็บอกว่าจำไม่ได้แต่ความจริงนี่ผมไม่ได้ถึงสามาละเอียดแบบนี้นะที่ผมถึกสามาจริงๆนี่ผมจะบอกให้ฟังอันดับแรกผมจับอนาปานสติแล้วก็จับอิธิยาบท จากนั้นก็ที่ชอบที่สุดก็ค,คือปฏิีกูนทาสีนวสีตัดพังไปเลยเท่านี้พอแล้วก็ใช้เวลาไม่มากเวลาเราไม่ใช้ไม่มากให้มันทรงอารมณ์อยู่ลืมตายขึ้นมากว่าจะหลับตาให้มันทรงตัวอย่าไปรักอย่างอื่นอย่าไปยุ่งอย่างอื่นมากกว่าคุณธรรมที่เราจะพึงปฏิบัติ ไอ้อย่างอื่นกระจุงกระจิงกระจุงกระจิงเห็นมาบกครองเห็นได้แต่จิตใจของเราที่มีช่องโหว่ไม่มีอะไรดีอยู่เลยมั่งมองไม่เห็นนี่มันก็เหลวมากเป็นอนุว่าถ้าหากว่าท่านหลายมีความสนใจจริงๆในกายานุปัสนามหาปฏิปฐานนสโณนี่ท่านก็เป็นอรหันต์แล้ว เพราะคนที่เขาเป็นอรหัน์นี่เขาไม่ได้ศึกษากันหมดแบบนี้นี่เขามากันอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่ที่สําคัญที่สุดก็ปฏิกรุลบัพกระทาสีนวสีพระอรหันทั้งหมดถ้าไม่พัานข้อปฏิกระลบัพเป็นอรหันไม่ได้โดยมากท่านก็ฟัดกันแหลกตอนปฏิกระลบัพนี่นั่นเอง เมื่อจิตทรงตัวพิจรารณาเห็นว่าเป็นของสกปรกก็ดูที่ว่ามันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าเราเยยยังย,ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูท่านก็คงจะบอกว่าไอ้เจ้านี่โง่เหลือเกินนี่ฉันบอกเธอตรงๆแล้วนะว่ามันไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในทามกลางมีการสลายตัวเป็นอดีสุดเธอเมื่อเห็นแล้วจงสักแต่ว,ว่าทำเป็นเห็นอย่าไปสนใจว่าร่างกายของเราเป็นเราร่างกายของบุคคลอื่นเป็นของบุคคลอื่นสักแต่ว,ว่าเห็นหัวห,วหลักหัวต่อเท่านั้นอย่าไปสนใจกับร่างกาย นี่ในขณะที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็คิดแต่เพียงว่าเพียงแค่ว่าพึ่งอาศัยอยู่เท่านั้นอย่าไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราจนเกินไปในเมื่อชีวิตร่างกายยังทรงอยู่ก็เอามันเป็นสะพานเป็นแพร่สำหรับข้ามฟากสำหรับจิตคิดปล่อยไว้เสมอว่าร่างกายที่เต็มไปได้วยความสุขปรกสมมมอย่างนี้ มีสภาพไปทส่งตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีการแป,ปรปลวนไปในทากลางมีการสลายตัวไปในที่ส,รรสุดเราไม่พึงปรารถนาต่อไปเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เราต้องการก็คือแดนอมตะที่ปราศจากขันหา้าปราศจากโลภะค,ความโลกปราศจากโทสะค,ความโกรธปราศาคคารรจากโมหะความหลง เราจะตัดเยื่อใหญ่ความเหตุร้ายสำคัญเสียสามรายการคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นไปเพื่อจะไม่ต้องมามีร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมประเภทนี้อีกเพราะว่ามันเป็นปัจจัยห่งความทุกข์ถ้าอารมณ์ใจของเราตัดได้อย่างนี้อารมณ์จิตก็เป็นสุขเพราะเป็นภาหลาน อรบันดาพโยคาวาจรทุกท่านสำหรับวันนี้สรุปในมาหาสติปัฏฐาน,นาสูตรในข้อที่เรียกว่ากายานุปัสนามาหาสติปัฏฐานคือว่าเอาสติเข้าไปที่มีกำลังใหญ่เข้าไปตั้งไว้ใช้ปัญญาพิจารณาหิงกายในกายหิงกายนอกกายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อเตนี้ไปขอท่านงหลายโจงทรงกายตามอธัธยาศัยของท่าน แก่นั่งจะยืนจะเดินจะนอนก็ดตามอัธยาศัยคุมกำลังใจไว้ในกายานุปัสนามหาปฏิปทานทั้งหกประการเพื่อ,อนาปานุสติกรรมฐานกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกกำหนดรู้อิธิยาบทการเดินไปข้างหน้าการเดินมาข้างหลังมีสัมปชัญญะรู้ตัวว่าเรายกเท้าซ้ายหรือยกเท้าขวา เวลานี้ธรอมไรอยู่กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่พูดอยู่ปาิกูลเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสปกปรกตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าข้อห้าธาตุสี่เห็นว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอาการไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปและมีความสปกปรกนาว่าสีในสุดเราก็เป็นผีมันก็ผีในป่าชา จงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสงวรสวัสดี